เอาทางนี้นี่
ได้คะแนน
เห็นแล้วทำเมื่อยกันเอาเมื่อยก็เป็นวะ
ปาดอุ้มผู้สาวจนเมื่อยวะ
แล้วแหกเลยเด้เมื่อกี้นี่
ปาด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 
อุ้มมาเลยทาลูกอะไรแล้วสวยๆอุ้มกำลังชนะของหอนี่นะเอาไป
อย่างตายออก
ปาดอุ้มผู้สาวเข้าห้อง
เอาละหนึ่ง
เอาทำทาง เออเปิดไว้เปิดไว้
ว่าเปิดประตูไว้ถามพ่อ
บุย
ไป หนึ่งสองสามอุ้ม
ปาดที่โถ
หนึ่งสองสาม
โอ้
เจ็บคอพี่ พอละ
จะอุ้มไม่จินไหมวะ อุ้มไม่จินไหมวะ
บ่
อุ้มขาก็ได้
บ่ไหววะ
อุ้มขาเหรอ
อุ้มขาอ่อนตัวอุ้มตะขาเขาอ่อนนะ
อุ้มขาไปได้ก็อุ้มน้องเอา
ถ้าข่อยแต่งตัวมาใกล้ข่อยเด้อ
นานย่ำเขาถอดสินไว้ เลือดไหล
มันก็อาศัยแต่บาดยามนั่นล่ะ
เออ
คือพอมึงอะโลดใส่เวลา
เขาถอดสิน
แม่น
ไทย
นี่ไว้ขนาด
อันนี้คือสันดานพอมึงดีๆนะบ่แม่นว่าในในเรื่องจริงเดี๋ยวอันนี้คือสันดานเลย
เออ
อือนั่นล่ะ
ถึงสันดานจังซี่แต่ว่าย่ำเมียบ่สบายเฝ้าแล่นมื้อวานนี่ยาย
นี่เยี่ยวแตก
ฟ้าบนฟ้าน้ำเมียเด้อ
ตกฮอดบันได
ฟ้าบนฟ้าน้ำเมียฟ้าน้ำลูก เดี๋ยวลูกบอกว่าฟ้ามาลูกคิงฮอนแฮง
ได้ยินว่า ได้ยินว่าเมียโทรมาว่าบ่สำบายแฮงว่าซั่นอุ้ยข่อยเมื่อก่อนเด้อว่าซั่นตกบันไดบัดนี้
นั่นแหละเอาโทรมาบอกว่ามันคิง มันฮอนแฮงแฮงเสียนะพุ่งกับฟ้า
อืม
น้ำเมียเรียนแล้วแต่มันสิตายสบายละบ่มาซ้ำอีเดีย
ลืมถอดกางเกง
<laughs> เจ้าคือใส่ชุดแดงแต่ข่อยนึกว่าจะห่มผ้าห่มเนาะว่างั้น
ลืมถอดกางเกงในมันนั้นฝ่าวหลายเมียมันข่อย
ฮะ ลืมกางเกงในว่าติ
ไปเอาแล้วบ่
ไปยังแล้วซื้อไว้บนรถอีกสองผืนเนาะ
หืม
ไปเอาแล้วบ่เก่ง
เกงใน
ไปเอากางเกงในแล้วบ่อ้าย
ไงนะ
เอาคือบ่เก็บไว้ให้
กางเกงในก็ใส่ก็บ่ทัน
เออ กูก็คาราเต้นตัวเนาะ
บ่เสีย บ่เสียนะแหมผม
เสียในอยู่น้ำข่อยอยู่ในรถนั่น
เออ
เก่งได้อยู่นำพยาบาล
ต่างคนต่างดึงเนาะ
อันนี้ก็สิบ่รอดแล้วเมื่อคืนนี่ปวดขี้แฮง
โอ้ย จมมาขี่กันไปเนี่ย
ไอ้ยักษ์
จมพยาบาลมาขี่
พูดแล้วโอ้คนหยังคือหล่อแท้วะ
ไปไปไป
ขอทั้งที่เลย
คุณ
คืนนี้เกิดเหตุเลือดตำเดาไหล
ผู้สาวก็เลือดกำเดาไหลเมื่อคืนนี่ อ่ะแต่งตัวอีละ
นางนั้นน้ำหนักเท่าไหร่
อันนี้ก็ไข่หัวตะซวงได้นั่งนี่ก็ได้
น้ำหนักเท่าไหร่นะนางมันหอดสี่สิบหรอหอดปะล่ะ
ไอจินวะเออไออิงวะ
อืม
อิงเท่าใดอิงนักเท่าใดอิง
เห็นไหมน้ำหนักเท่าไหร่ ถามมากินข้าวป่ะเนี่ย
สี่สิบสาม
กินดีกว่าข้าว เดี๋ยว
กินอยู่แต่
ถามว่าใส่มันอยู่หม้องใดนะ ระวังถอย
มา
เดี๋ยว
เออ
ใครเนี่ย
โอ้ใครเนี่ยหนูบึก ก็จะถามเป็นอย่างก็มาหุ่นดี กินข้าวว่ากินอยู่ทำ
<laughs>
บ่แต่ว่าอันทางหลังกินหลายกว่าหั่นนะมันก็เลยแบบ
จ้ะ
เออละ
เบ้อ
จักอิหยังจักเว้าหยังกันบ่รู้เรื่องเลย
เออเนาะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ต้องเคี้ยวขิงไว้นะคะทุกคนเอาความปลอดภัย
มันก็กินได้
อืม
ฮะ
ก็กินได้มันบ่อันขิงว่าซั่น
เคี่ยวหยังน่ะ โอ้
อ๋ออันนั้นกินได้อันนี้ก็
เอา ถ่ายยังถ่ายเลยไหม
อย่า
ลบออกได้คลิปเนี่ยเขาได้ยินหมดอ่ะ
เจ้าเจ้าอย่าเว้าเจ้าสิเว้าหยังเจ้าต้อง
อืม
เบิ่งนำว่ากล้องเขาอยู่จั่งใดอยู่แบบใด
อย่างแรกนึกว่าถ่ายรูปเนาะ อย่าลงอย่าอายคนเลยคลิปนี้
เจ้าเว้าอิหยังเมื่อกี้นี่
มื้อนี้ร้อยล้านคลิปนี้ร้อยล้าน
<laughs> เจ้าเว้าอิหยังเมื่อกี้นี่ เอฟ ซี เห็นหมด
อืมอย่าลงได้ขาดเดี๋ยวคลิปนะอายคนเฮ้ยหำเฮียหำเฮีย
โอ้ย บ่ทันแล้ว เหลือแต่สิไลฟ์สดเด้อนี่
เอาตาย
ยายฝน
มันมีหมอนโอ้ยมันมีแล้วลงแล้ว
เงิดหลาย <laughs> แดงจึ่งครึ่งเลยว่ะเฮ้ย
ก็คือสีมักสีแดงเนาะ
ไอ้ยักษ์ปิดเพลงแหม
เอาขนาดเตียงเตียงก็ยังสีแดงเลยทุกอย่างสีแดงหมด
เฮ้ย อืม
เรียอย่างเดียวที่บ่แดงน้องโม
อันใด
หำผัว
โอ้
โอ้
รับบ่ได้เนาะไอ้ยักษ์เนาะ คนอิหยังรับบ่ได้เลย
รับบ่ได้รับบ่ได้ฮู้
โอ้ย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 
ดูดิทุกอย่างชอบสีแดงหมดเหลือแต่หำผัวบ่แดง
จินจินสิใส่หยังน่ะ สิใส่หยังน่ะ
ใส่นม
ใส่หยังอ่ะ
ใส่นม
ใส่หยังอ่ะ น้องหมา
บา
บาติ
บาบางบาง
แอบได้บ่
น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
เบิ่งสี่สิบสาม
แอบได้บ่ โอ้ ย ไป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 
สองบวก
พอหลับตา
ไข่วะไข่
รับตา
อืม
กินหลายก็บ่เศร้าบ่ส
เด้อ
เอ้า
วงสัตว์อันนี้โลสามโบก
แม่ก็บอกว่าแม่แม่ก็บอกว่า
รับตาเขาสิใส่บา
เอาเราเขาใส่น้ำมะนาว
เออหลับเลย
คันไข่คันนั้นน่ะเราก็กิน
นะ
ตอนเราแบบมี
รับตาเด้อน้องเมียสิใส่บาเด้อ
โอ้
เอาอีหลาใส่ โอ้ยนี่มันมีตาหลังเว้ย
ไปยัง
เป็นตาย้านพร้อม เสือ
ผีบ้าทั้งตากล้อง
อู้นึกว่าสิแน่วะ
มาแม่อ้ายมาแม่
อืม
เอาแม่อายเอาแม่
เมียอยู่ข้างนอก
เออปิดแล้วไปโลด
กูบ่ทันอยากตายก่อนสงกรานต์
ให้กูได้
ไป
ให้กูได้เล่นน้ำสงกรานต์ก่อนว่าติ
ไปหม้องอื่นซะ กูสิบ่ม่อมสงกรานต์
โอ้ยเปิดแม่ผู้ใดมาล็อกเฮานี่
ล็อกทางในไว้ก่อนซะซั่น
เฮ้ยรู้นะว่าใครทำเนี่ย เบิ่งดูพี่น้องเพิ่นสิแกล้งเฮาเบิ่งเพิ่นสิแกล้งเฮาพี่น้อง เอาผู้ใดสิแฮงดีกว่ากัน เอานาน
เรียบร้อย
ไม่ได้แกคิดว่าบ่มีคนขอโทษ
เหรอ
เออ คิดว่าอะไรนะคะ
เบิ่งหน้าดูเบิ่งหน้า
คิดว่าบ่มีคน
เบิ่งหน้า
คิดว่าบ่มีคน
นึกว่าคนเขาไประดับแล้วนะ
ข้อยถามแหน่ เจ้าคือจั่งใดเจ้าใส่ชุดนี้ เจ้าซื้อชุดนี้มาใส่เจ้าคือโดนบ่
เป็นหยังเป็นหยังเจ้าซื้อชุดนี่เพราะว่ามันมีอยู่หมาตัวหนึ่งที่เห็นผู้ใดขี่รถไปอยู่ไฟแดงหรือว่าตลาดก็ยาผู้ใดผู้หญิงน่ะใส่ชุดแดงๆแล้วสิเหลียวเบิ่งจนที่ต่ำเสาไฟฟ้า
โอ
อ้
ก็เลย
ก็เลยซื้อ
ืม
ซื้อมาใส่
แม่นก็เลย
อืม
ญ้อนว่าผัวแนมเบิ่ง
ซื้อมา
หัว
ถึงถึงหุ่นจะบ่ดีแต่ไปขอเซ็กซี่ไว้ก่อนหันเด้
หวงผัว
ป๊าดเมื่อคืนนี่แหมผัวข้อยแหม
อืม
ว่า
เนาะอิงเนาะไอ้อิงเป็นพยานเลย
อืม
ว่า
แม่น
อิงเมาดูอิง
เพราะว่าก็เบิ่งคือกัน
ว่า
โอ้ยบักแตงโมเนาะ
ผู้สาว เออ
ทั้งขาว
อืม
บ่แม่นหัวเอ้ยยักษ์
อยู่ไส
ว่าไม่หัวยักษ์เว้ย
สองหัวนี่ล่ะ
อยู่ไส
อยู่อั่นร้านอันอิหยังเกาะฮึซีฟูด
ร้าน เออร้านซีฟูด
บ่แม่นพยาบาลจนเป็นไข้ญ้อนหยังญ้อนจั่ง
ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ฮ้วย
ซี้ว่ะ
อันนั่งข้อยว่าแล้วคือนั่งหันมาแต่ทางนี้พ่อตู้นี่วะ
อืม
เออ
บัด
ตาคือเสี่ยงออกไปแต่ทางในน่ะติ
เออเมียไปเข้าห้องน้ำมามาบอกเมียว่าไปติดต่อมาเล่น อันละครสั้นเราดูว่าซั้น
อืม
ได้บ่ล่ะ
ฮ้วยถูกตบไปบาดหนึ่งหั้นแหล้ว
ว้าย ว้ายผัวตบ
อยู่คิงนิ่ง
ถูกข้อยเออถูกข้อยนี่ล่ะตบไปบาดหนึ่ง
เจ้าวะ โอ
อื้ม
ธรรมดาเก่งสุดยอด
เออข้อยก็เลยว่าคันมักแบบนี้ก็เอาเงินมาข้อยสิไปเสริมนมแล้วข้อยก็สิไปเพิ่มความขาว
อืม อืม
เพิ่มความใหญ่
โอ้ย
ข้อยว่า
แทนที่สิได้เนาะ
ฮะ
เสียเงินซ้ำไหมผู้พยาบาล
เออแทนที่สิได้เสียเงินซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีหมาตัวนึงเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นี่มันก็อยู่นี่นะไปไหนล่ะ โอ้หมาตัวนี้ หมาตัวนี้ รู้หรือยังพยาบาลสีแดง
เราหลับตาแล้ว
ฮะ
เราหลับตาแล้ว
งุ้มมืองุ้มตาไว้ได้ล่ะ
อันนี้คือมันฉวยโอกาสเวลาที่นักแสดงเขามาเนี่ยมันจะเป็นอย่างสีอันนี้บ่แม่นบ่แม่นการแสดงนี่คือสันดานเขาอยู่ดีนะจ๊ะทุกคน
เอ้า อันนี้มันก็เป็นเรื่องอันใดที่ว่าผลพลอยได้
ฮะ บ่แล้วพยาบาลพาเป็นไหม
ผลพลอยได้
<laughs> พยาบาลจะไข่แตกยันพยาบาลพาเป็น
อันนี้ มันเป็นผลพลอยได้ที่ว่า เอิ้น
กูก็เฒ่าแล้วเนาะสูก็ให้กูมีโอกาสแหน่
เออ ให้เขาเป็นโลดเพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยบ่แม่นชีวิตจริงมันคือสันดานเขาอีหลีแล้วก็
ข้อยสิพาเจ้าเฮ็ด
ปล่อยเขาปล่อยเขาเลย
ข้อย ข้อยสิพาเจ้าเฮ็ดอันนี้เจ้าเฮ็ดบ่
ข่อยแฮ่งเฮ็ดจังกว่านี้อีกถ้าเป็นข่อย
เอาละคร
ข่อยกับสาวเนี่ยเฮ็ดหยังจะบอกให้มือกล้องนะจ๊ะมือกล้อง
พี่เอื้อยน้องผัว
จัดไป
เนาะ
อย่าให้เสีย
พี่อ้ายน้องเมียเพิ่นเล่นเดะ บัดนี้พี่เอื้อยน้องผัวนี่เราเล่นเดะ
อืม ว้ายลองเบิ่งหาแหม่บ่ทะลุร้อยล้านโลดคน
เนาะ
เออ
บ่บ่ เอฟ ซี บ่อยากเบิ่ง
คนดูหนึ่งร้อยล้านคนด่าหนึ่งแสนเลย
เล่นพี่เอื้อย พี่เอื้อยน้องผัวบัดนี้
เอฟซี เอฟ ซี อยากเบิ่งตั้งแต่พี่อ้ายน้องเมียนี่ล่ะ
แหละ
เขาเว้ามาแล้ว
อายุเขาน่ะป่านนี้นะปล่อยเขาโลดแต่ว่า
เออ อืม
ก็ว่าคนที่หลังจะเฮ็ดจะดังกว่าคนที่ผ่านมา
เออเดี๋ยวข้อยสิหามาให้เจ้า ตายแล้วไอ้ยันเจ้าข้อยบ่เกี่ยวเด้อ
เออแล้วก็ ลบช่อง YouTube เลย
ผู้ชายข่อยบ่เอาได้จ้ะข่อยเอาแต่ผู้หญิง
เฮ้ยอีหลีว่ะ
เอ้ย
จินจัดการ
ข่อยมาแต่ผู้หญิงบ่มักผู้ชาย
ไม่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 อย่ามายุ่งกับฉันนะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ฉันเซ็นสัญญาเป็น
นางกำลังแต่งหน้า
อริซ่องนี้ตลอดไปละ
ช่องอะไรจ๊ะ
อู้นางอันนี้จักเว้าอิหยังเว้ย เอ้าแค่นี้แหละพี่น้องเว้าหลายมันใหญ่ห่าง
ฟังเบิ่ง
<laughs> เดี๋ยวสิมีคนถูกเจ็บตัวนั่นเว้าแล้วก็ไป
ครับครับ
<laughs> แค่นี้ล่ะ
นี่แหละสีแดงจำไว้นะผู้ชายคนใดมัก
แดงหมดห้อง
ผู้ชายผู้ชายคนใดมักใส่ชุดสีแดง ผู้หญิงก็มักคือกันผู้ชายใส่ชุดสีแดง
อืม เออ
ต้องแบบหุ่นเป๊ะๆสักหน่อย หน้าตาไม่ต้องลีลาไว้ก่อน
มีซิกแพ็กจั่งซี้บ่
ซิกแพคไม่ต้องขอให้มีแบบ อือหือ
คอยมีคอย กูสั่งเว้ย
<laughs> กูว่าแล้ว
เอ้ยเนาะ
เอาพี่น้อง จบแล้วเด้อคลิปนี้เด้อ <laughs> เริ่มสิมีการนั่นแล้ว
คุยไหนว่ามี